สวัสดีครับ
คนนี้ไม่ได้เลยพี่
อยู่กับสัปเหร่อ
เกียร์ท็อปนี่
มันเป็นเกียร์ท็อป
หนูสงสัยไหมอะ
ใส่แล้วเนาะ
ก็ต้องใส่ที่เราไม่ใส่เคยไปได้มาเอาสตาร์ทเครื่องก่อน
ห่วย
ตัดเครื่องบ่ติด
ไปนากับพักไปทางนาไปล้างกับพักไปทางหลัง
เดี๋ยวอันนี้เกียร์วางยังเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวตัวนั้นไม่เกี่ยวให้แต่ตัวนี้บ้าง
ไม่เกียร์ใช่ไหมคะ ช่วยช่วย
เออ
หมดไอ้หมดเร็วๆนะแบดเบิร์ดพี่น้องมาหอดแล้ว
ยกขาก่อน หลังด้วย
เสาบ้านเอาไว้อยู่เด้อเสาบ้านน่ะเสาบ้านเอาไว้อยู่
เอาบ้านไปนะ
เสาบ้านเอาไว้เด้อเสาบ้าน
ยกขึ้นเลย
เสาบ้านฉันน่ะเอาไว้เด้อเสาบ้านฉันน่ะ อะไร
แล้วก็
เขามาถ่ายคลิปอยู่นี่
เวลา ชาร์จ
สาวนุ่นมาไหม
ชาร์จแล้วใช่ไหม
ลงมาวะ
เอาไปแล้ว นี่ครับ
<laughs>
ไม่เกี่ยว
ฮุบเข้าไปละ
นั่นใส่เกียร์
นั่นละเกียร์หนึ่งนั่นแหละนี่แหละใส่ไปแล้วเกียร์หนึ่งน่ะ
ปล่อยชาร์จมา
ถอยหลังเออ เออ แรงได้นี่แรงได้นี่รถฉันแรงได้
นี่ใส่เกียร์อะไรมัน
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งนั่นนี่เกียร์หนึ่งนั่นนี่ปล่อยมา
ไหนดูเดี๋ยวเหยียบคาดก่อน
เดี๋ยวอย่าพาก่อนใส่เกียร์หนึ่งก่อน โอ้ยเกียร์สามหมดเลยเคยเกียร์หนึ่งหมด เอาปล่อยว่า
เออ
นี่เกียร์หนึ่งนะนี่เกียร์หนึ่งไฮนะเนี่ย
โอ้รถฉันเนี่ยมันแรงเด้อเสาบ้านเนี่ยรถ
ยังไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถช่างเอี่ยวเนี่ยเอาไว้เด้อ
เอารถพี่ไปหน่อยเด้อ ว้าวเดี๋ยว
เออเอารอบสำคัญแล้ว
เอา ก็
ไปไหน
เดินเบาเดินเบา
เหยียบเร่งเร่งคันเร่งไว้ก็งัดไปข้างหน้าเออนั่นแหละ
เออรถรถรถเด้อ
ฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว เหยียบแต่คันเร่งกับเบรกกับคลัตช์แค่นั้นแหละ
โอ้รถเขาบอลลุ่นไม่หรอก
ไม่เบิ้ลด้วยล่ะ
โอ้โอ้หัก
ไปไหนนี่พี่
เอาก็แล้วแต่ว่านี่หน้าบ้านนี่นี่นี่
เอา กลับถูกไหมล่ะ
นี่มาตัวนี้นี่ เออ โอ้ย มันไม่เคยขับรุ่นนี้มันก็อย่างว่าเลย
มันไม่เคยขับเกียร์ท็อปเลยครับ
มันไม่เคยขับเกียร์ท็อปมันเคยขับแต่เกียร์ธรรมดาไง
เอามันไม่เหมือน
เกียร์อะไรขับเกียร์อะไร
เกียร์ธรรมดาไง
รถรุ่นไหน
หกสิบ
อ๋อ
เกียร์ที่อยู่ตรงนี้
เออเออ เขายากอย่างกุกเลิกเก๊กเล็กกุกกักกุกกักเธอถอยได้โอ้ ถอยไถหน้าได้แปดไร่แล้วยังไม่ทันเนี่ยท่านไม่ทันได้หกไร่อยู่ แต่มูเซียนเขาก็ได้อยู่มูข่อยบ่เซียนเนาะ
ตัวเล็กๆเองเนี่ยดูอ่ะ
ใช่เกียร์หนึ่งว่าทำไมมันเร็วเท่าวะ
ฮะ หนึ่ง
เร่งเลยเนาะไม่ใช่เกียร์หนึ่งหรอกนี่ เกียร์สามแล้วนี่
ไปไหนต่อพี่
ใช่ไหม
บ่สามกับสองแล้วเด้อนี่
เกียร์อะไรวะ
แค่หนึ่งพี่ แกงน้องไทย
หนึ่ง
หนึ่งวะเร็วเท่าวะ
ง่ายเอานี่ที่สอง
เราไปไหนต่อที่นี่พี่
แล้วก็ลองขับวนมาเล่นตรงนี้
เกียร์สองน่ะไปไม่ได้หรอกดับ
ค่อยๆปล่อยคลัตช์มา
เกียร์หนึ่งกับไปกับเร็วแล้ว
แค่หนึ่งก็พอแล้ว
เอาเหยียบคลัตช์สตาร์ท
ไม่ต้องเหยียบหรอกคาด
อันนี้ไม่ต้องล้าง
ว่างต้องว่างเออตรงกลาง เกียร์หนึ่ง เออเราเกียร์หนึ่งนี่แหละ
หนึ่งเลยใช่ไหมพี่
เบิ้ลเบิ้ลด้วยหวาคันเร่งอยากใส่แล้ว เบิ้ลเบิ้ลว่ะเนี่ย
เดินรอบไว้ต่ำเนาะอย่างนี้เลย โอ้ยรถใบล่างพี่น้องโอ้ยอย่าอายรถไปเห็นงานธรรมดาเลยมันเป็นรถจอดเนาะเออรถจอดนอนเวียนกันสิ
แอน
ไม่มา
สะอาดอยู่
ไม่ไปไถช่วย
เออ มาไม่ทันเลย
นู่นตะไก่เอ้ยตรงไอ้นั่นน่ะวิ่งดินพอดีเลยติดกันเลยไอ้ นี่ยังวะเอออยู่ติดกันนั่นแหละอยู่ใกล้กันเลย
เหรอ
ไม่ได้ไปไถ
เอาขี่วนอ้อมสนามไปซื้อบ่มีเวียก หญ้าครับยำหญ้านี่ครับไม่ต้องไถหญ้าเรายำเอา โอ้โอ้
โอ้
โอ้หางรถฉันเด้อเอาไว้เด้อหางรถฉันน่ะ
กันไหม ต่างกับคันนั้นไหม
อะไรนะพี่
ต่างกันไหม
ต่างกัน
ต่างกันยังไง
มากๆเลยอ่ะ
แบบไหนขับง่าย
อันของพ่อหนูขับง่ายกว่า
ของพ่อหนูขับง่าย
ฮะ
อันของพ่อหนูขับง่ายกว่า
กว่า
แม่รถใครแม่รถพ่อมึงไงแหละ
ตกลงคันไหนขับง่ายกว่า
ของพ่อ
อันนี้มันเป็นยังไง
อันนี้หนูจับไม่ถนัด
มันยังไง
ยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกเลยพี่
ยังไม่ขึ้นไง
เออ
ยังไม่คุ้น
ฉันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแหละ แต่ฉันขับไม่เป็นหรอกรถนั่นน่ะหกสิบน่ะ
แล้วไปไงต่อที่นี่
ตามใจแล้วอยากไปไหนก็ไปแล้ว
ไม่เดินหน้าก็ถอยหลังแหละ
เดินหน้าแล้วถอยหลังไปไหนต่อพี่
แล้วเรา
เอา
อยากเอากำแพงอยากเอาต้นนั่นหรือว่าเอาต้นนี้พี่เลือกเลย
เสาบ้านเอาไว้อยู่เด้อเสาบ้าน
มาไปจอดทิ้งนะ
เดี๋ยววันหลังให้มาถ่ายดูวัด
โอ้ โอ้
นี่ให้สาวนุ่นลองขับดูคันนี้
น้ำมันจูนมาเต็มเนาะมือละสองพันหมดแล้วรถไฟน้ำมัน
ฮะ จูน จูนมาเต็ม
วันละสอง สองวันละสองถังเลยนี่
เอาอะไรทำไมถ่ายไงไหนเบส
ผมก็เพิ่นให้ถ่ายวิดีโอเนาะ
เอามึงก็ถ่ายงี้ตัวโอ
โอ้
ยบักเบเอ้ย
ย ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
กล่องไอ้กล่องหนึ่งแหม
เอาไปแล้วครับคุณ
ถ่ายเอา
เอา
ไปแบกมัน
ไปแบกมัน
เข้าไปรับจ้างไถนา โอ้ที่ไปน้ำกันยังไงเนาะเขาก็ต้องหาหาหาอันนี้แยกกันแล้วเนาะ
แม่นบ่
แม่น
ต้องแค่แยกกัน
เฮ็ดน้ำกันบ่ไหวหรอก
แค่ต้อง
เขียวไฟล้านประเสริฐหักเบิดเหรองอเบิดเหรอ
โอ้ยไข่เนาะบัดนี้
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็
คลิปนี้
ค่อยๆวางลงนะ
บางเบาๆ
โอ้ชาวบ้านฉันยังอยู่อยู่
ไปแบกมันกับขับขับรถไถไหนเมื่อยกว่ากัน
ใครโทรมาวะ
ค่อยๆวางค่อยๆวาง
พ่อปันกันแหละมาแตกต่าง
ค่อยๆวาง
แม่นบ่
วางลงมาอย่าไปดึงขึ้นมา
โอ้
อืม
ปูนแตกเลย
ตัวหนาบ่เป็นหยังหรอกแต่ตัวหลังนี่จักจักจัก
หนักแห้งเนาะ
เอาลงเลย
หนูไม่ได้ทำเด้อพี่อย่าทำ
หนูไม่ได้ทำ
ยังไง
หนูขับอย่า
ขับยาก
ใช่เวลาหมุนพวงมาลัยมันเป็นสองหมุนทักมาเยอะกว่ารถของผม
ทำไมเจอพี่สัปเหร่อตัวจริงแล้วเป็นยังไง
ถ่ายรูปให้
พานข่อยเริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องเปลี่ยนพานใหม่แล้ว พานนี้เริ่มไถบ่เข้าแล้ว
เอาไหมท่อแบบนี้อ่ะ
เอา
เอา
เวทเอาไหม
มันเปื้อนเด้นั่น
เบ็ด
นั่งอย่างนั้นนะ
เอา
มันไม่กลัวเปื้อนไม่กลัวอะไรหรอก
อาบน้ำได้คือเก่าเลยพี่หรือ
เออ
บอลมันเป็นยังเกียรติดินเนาะตัว
ว่าพี่ไม่อาบน้ำเหรอ
ไม่อาบหรอกสามวันนั่นแหละฉันถึงจะอาบ
โอเคสมกับเป็นพี่สัปเหร่อจริงๆ
มันมืดได้ถ่ายตรงนี้
โอ้ดูกล้อง
มันต้องไปถ่ายฝั่งนู้น
เจอตัวจริงกับในกล้องนั้นน่ะ
ฮ้อนนี่ครับโทรศัพท์ขี่กระตือกโพดนี่ถ่ายพร้อมกันเห็นไหมไม่ยันฮ้อนไหม
เหมือนกันไหม
โอ้ขี่กระตือกโพดโทรศัพท์
ไหน
อุตส่าห์นั่งแอปโทรศัพท์ร้อน
บอมันกระจอกเกินไปนี่ก็ถ่ายไอเอาซัมซุงเหมือนกันนี่เอา
โอ้โห
ขนาดบ่มีแดดเลยนี่
โอ้
เสียตีเอิญบักสี่หมื่นเนาะ
สี่หมื่น
บ่มานำบ่มื้อนี้ เสียตี
เอามา
หมดไอ้หมดเร็วๆนะ
ที่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ฟังนู่นพักหนูสิไปแต่งวิวเอางามๆดอก
คนดังใน TikTok เออทางนู้นมันจังสว่างดี
ไม่สมก็คุ้มค่าสี่หมื่นแพงกว่านั่งของนางกับเปล่าๆ
เออ สู่ข้างหน้าก็ไม่ได้
ของนางก็แค่สามหมื่นกว่าบาท
อืม เนาะ
สามหมื่นเก้า ขาดอีกร้อยเดียวกับสี่หมื่นคือพี่เลย
เออนี่ท่านี้งาม
น้องบอกว่าอยากได้ทอจังสี่แหม่สัปเหร่อ
อยากได้ก็ซื้อติล่ะขายเอาขาย
เอา
ขายขายขาย
ขายไหนให้ฟรีตัวเนาะ
โอ้ให้ฟรีอะไรซื้อมาเนาะ
สมทบให้น้องแหน่ น้องอยากได้ไหมมี
เขา TikTok คนติดตาม สามสี่แสนเฮา สี่ห้าหมื่น
เอา
นั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ยนั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย
มีใคร อยากบริจาคให้น้องไหมน้องอยากได้ท่อรถไถแบบนี้
อ่ะคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณหลายๆครับสำบายดีบ๊ายบาย
นั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย นั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย
บ๊ายบาย